กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยละกันครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันครับ มาพี่น้องพามาชมสินค้ามือสอง ร้านอาจารย์วินัยเหมือนเดิมครับ จะหลักร้อยหรือหลักพันหรือหลักหมื่น มาชมพร้อมกันครับผมโอ้ ดอกไอบ้าเด้อพี่น้องเด้อชื่นชอบก็จวดกันเลยครับผม นะฮะ นู่นเยอะแยะเลยอู้คลิปนี้เยอะพี่น้องนี่ เดี๋ยวรออาจารย์แกแป๊บหนึ่งครับมัวไปเข้าห้องน้ำอยู่ หน้าลายรุ่นพระเจ้าเฮาบ่นี่ <laughs> อู้หน้าลายทำไมใหญ่แท้พี่น้อง อู้อันนี้ใหญ่ใหญ่ผิดปกติเลยอ่ะ นี่ธรรมดาที่ไหน นี่นาย BUZ อีก หน้าทองพี่น้องโกซีรีส์บออู้อันนี้ไฟวนเลยพี่น้อง <laughs> นะฮะรุ่น800ทั้งคู่เลยครับผมใส่ในเดิมๆเลย นี่อ๋อ21 นิ้วตูมตาม24 นิ้วกิฟ มิกก็มีนู่นตู้ W อีก โอ้
สวัสดีครับ
รูปโลเลย
มัวแต่ยุ่งอยู่หลายอย่างเลย
<laughs> เหงื่อแตกเลย โอ้รอบนี้ทำไมมีแต่โหดๆนะอาจารย์
วันนี้ไปเยอะนะ
ใช่ไหม
ครับก็ไปตอนก็สวนพี่ไปเมื่อกี้เอา
โอ้โดนปล้นก่อนก็มี
ครับไปเยอะเลย
อ๋อหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นว่ากันไปเก็บบนเตียงก่อนไหม ไปพี่น้อง จะมีตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างจวดอย่างเดียว
อันนี้ซ่อมมาแล้วครับ
ส้ม
ซ่อมเปลี่ยนไว้แท้ครับ
ไว้เทเลย
ดอก
ไอบ้า
ไอ้บ้าไม่เหล็ก280ครับ
โอ้ตัวนี้
โอ้อย่างหนักเลยครับ
วอยกี่นิ้วนี่วอย 5เป็นซับบูเฟอร์เนาะ
ไว้ห้าครับ ครับผม
นี่เป็นไอบ้านะครับพี่น้องตัวนี้เปลี่ยนสวยนะ นี่กระดาษเดิมเนาะ
ไว้แท้ครับผมถ่ายรูปไว้ก่อนใส่อยู่ก่อนปิดหมวกถ่ายรูปไว้ให้อยู่
อันนี้รับประกันเลยว่าวอยแท้แน่นอน
ไว้แท้ครับ
นี่พี่น้องโอ้โหแม่เหล็ก ได้แม่2 ดอก
ครับ
21 นิ้วซับบูเฟอร์
ตึงๆเลย
กี่บาทดีดอกละ
ดอกละ3,500
3,500 บาทคู่นี้ 7,000 เอาพี่น้อง
ครับผม ครับ
จวดเลยนี่แหลมนี่ไหม
มันขาดหนึ่งที่ผมเปลี่ยนไว้ให้ครับ
อ๋อ NTS
อันละ500ครับ
อันละ500 บาท
ครับ
ตีเป็นดังทั้งคู่เลยนะ
ดังทั้งคู่ครับ
อันนี้เป็น510ด้วยพี่น้อง อ่ะตัวไหนอีก
เหลือ
หรือกี่บาท
อันละ450ครับปรีรถครับ
ปีรถ450 บาทต่ออัน
ครับยี่ห้ออะไรไม่รู้คละยี่ห้อ
เอา
7แบรนด์
ครับผม นี่โรเยน ตัวไหนนี่
อันนี้ ได้มาเปิดไม่ติด
อ้าวเป็นไร
ตีเสียไปแล้วมันเปิดไม่ติดครับ
เติมไม่ติดใส่ในครบไหม
ครบเลยครับ
ครบนะ
สวยเลย
โอ้มาแปลงยังสวยๆอยู่เลย
200 วัตต์แต่น่าจะ200 วัตต์เทมั้งหนักเลย
ไฟเข้าไหม
ไม่ครับเปิดสวิตช์นี่มันไม่ติด
อ๋อเอาไปเช็คกันเอาเองแล้วกันเนาะ
นี่ฟ้าก็สวยนะ
นี่ฝาเดิมด้วยเอาตัวนี้ใครสนใจกี่บาทดี
1,900ครับสายอนุรักษ์
1,900สายอนุรักษ์สายช่าง เอานู่นอะไรที่บังฝาครอบอยู่นี่
เอา เกือบลืมทำไมบอกลืมมาเนี่ย
เครื่องอะไรนี่
เครื่องสูบน้ำ2 นิ้วครับ
เครื่องสูบน้ำ
ครับ
กี่นิ้ว
2 นิ้วครับ
ตัวนี้ไม่ใช่ Honda เนาะ
ครับใหม่ๆเลยครับนี่
เป็น มิตซูเมก
ครับ
โอ้อันนี้ใหม่นะ
ผมใช้ผมสตาร์ทแล้วนะ สตาร์ทไว้จนน้ำมันหมดพอเติมอีกทีสตาร์ทไม่ติดแต่เดี๋ยวก็ติดเลยครับ
โน
นี่ใหม่ๆเลยสติ๊กเกอร์ฟ้านี่
เดี๋ยวทำให้ติดไหมตัวนี้
ติ
ถ้าซื้อไปติดแน่นอน
ดแน่นอนอ่ะ
เอา
อัดคลิปไปดูเลยอ่ะ
มีโอ้ใหม่ๆเลย
นี่แกะสติ๊กเกอร์มาเมื่อกี้สติ๊กเกอร์ฝา
เอา กี่นิ้วจานนี้เขาเรียกกี่นิ้ว
2 นิ้วครับ
กี่บาทดีตัวนี้
2,900ครับ
2,900 บาทโอ
เหมือนได้
้
ร่องมือหนึ่งครับดู
อันนี้ไม่มีสายให้บอก
ไม่มีครับสายต้องไปซื้อเอาเองครับมันจะเป็นเกลียวแล้วครับ
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นตัวหัวกะโหลก
ครับผม
ส่วนฝั่งนี้ก็ใส่เอาเอง
ครับ 2,900ครับ
2,900นี่จานผมชอบตัวนี้ ผมไม่เคยเห็น
อันนี้เป็น
ทำไม power มันใหญ่จังอะ
หน้ายักษ์มันจะใหญ่กว่าทั่วไป
เขาเรียกหน้ายักษ์บอก
หน้ายักษ์
โอ้ใหญ่จริงเข้าเหล็กไม่ได้เด้อนี่ต้องเป็นพิเศษ ตัวนี้จะเป็น PM 1000โอ้ PM 10,000นี่ยี่ห้อเขาไหม
ครับ อันนี้มีตำหนิวอลลุ่มเนี่ยมันเขาแคกหน่อยหนึ่ง เปิดบางทีมีสะดุ้ง
อ๋อ
ครับบางทีก็หายผมฉีดดูมัน
โอ้แต่ด้านในนี่เกือบเดิมนะถ้าดูด้วยตาเปล่าอะเดิมไหม
น่าจะซ่อมมาแล้ว ที่ซ่อมคือเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะ น่าจะเปลี่ยนตัวนี้เพราะว่าแต่ชุดบอกจะคล้ายๆหน้าทองนะผมว่ามัน
หน้าทองดีๆนี่แหละครับดูดีๆไปเนี่ย
เหมือน 800A เนาะ
เนี่ยเป๊ะๆเลย
แต่ว่าจะมีเวอร์ชั่นหน้า pre หน้า EQ
อ่ะ
ใช้ได้ไฟขึ้น
ครับ
อันนี้ก็ดัง
เช็คแล้ว
ครับมีเขาแค่บางจุด
ตามสภาพเนาะเอาตัวนี้
5,900ครับตัวนี้
5,900 บาทบละกะเลย
หนักนะครับนี่หนัก ยกสองคน
<laughs> โอ้สุดยอดเลยเอามาที่นี่รุ่นไปเจ้าเฮาเหมือนกัน หน้าทอง ไฟวน 800A
ไฟ วนปกติครับขึ้นปกติ
เดิมด้วย
อันนี้เดิมครับ
อันนี้เดิมเลยบ่อู้สภาพใหม่จังข้างใน
ครับ ไม่มีรอยบัตรกรีเลยนะ รอยโรงงานรอยเดิมจากโรงงาน
อู้ทำไมใหม่จังอะ อันนี้สวยดีเอ้าตัวนี้กี่บาทดีไฟวน
ตัวนี้ 8,900 ครับ
8,900 บาท
ครับผม
ส่วนตัวนี้ล่ะ อันนี้ก็วนเหมือนกัน800เหมือนกัน
ตัวนี้ 7,000 ครับ
เพราะอะไร
7,000 เพราะว่า ขนาดน่าจะซ่อมสมัยก่อนนะซ่อมศูนย์สมัยก่อนเนาะก็รอยซ่อมก็
อ๋อ
นี่เป็น10 20 คู่หรือคู่เดียวนอกนั้น901ทั้งหมด
อ๋อก็คือซ่อมแต่เขาส่งซ่อมบริษัท
น่าจะครับ
อันนี้ได้7,000
ครับเพราะว่าตัวนี้มี6 คู่ครับแต่หม้อเดียวกันหมดทุกอย่างเดียวกันหมด นี่หม้อก็ไม่ใช่หม้อ 600A นะเป็นหม้อ 800A ด้วยนะ
ก็คือ
แต่เป็น
รู้สึกว่าบอร์ดมันจะเล็กลง ใช่ไหม
น่าจะตัวเดิมเลยแต่ว่าอาจจะเป็น176ที่เขาส่งซ่อมบริษัทมาแล้วเป็น 901เพราะถ้า6คู่จะเป็น176แทนแต่ถ้า8คู่จะเป็น10
อ๋อครับผม
20เท่าที่เคยขายมานะ
วัดก็น่าจะเท่าเดิม
ครับแล้วมันมีตำหนิผมถึงขายถูกนี่ คือมันติดดึงออกไม่ได้
อ๋อ ติดเลย
นี่แจ็คเนี่ยนะ XLR
แถ มให้ไปเลยทั้งนั้น
ครับไปแก้ไขเอาเองไง
ไม่งั้นก็
มันติดชักออกไม่ได้
แต่ใช้ได้ไหมแจ็คตัวนี้
ใช้ได้ครับแค่มันดึงออกไม่ได้ก็ตีแถมเลย
ครับเอาอันนี้เลยให้ 7,000
7,000 รวม rack ด้วยนะนี่ rack จะเป็นอย่างนี้
อ๋อมีแหลกด้วยทั้งคู่เลยบ่
ตั้งคู่มี rack เหมือนกันเลย rack ตัวเดียวกัน
อ๋อตัวนั้นจะได้อยู่ 8,900
8,900ตัวนี้ 7,000
ครับผมเอามิกตัวนี้อันโต้122 FX
2,900ครับ
2,900 บาท
ใหม่โอเคอยู่นะแต่ผมไม่ได้เช็ดฝุ่น
เอาไม่ใช่คลิปเก่าหรือมาใหม่นี่
คลิปเก่ามีคนตามอยู่นะผมจำคนจองไม่ได้ เลยหลุด
เอานี่คราวยังไงนี่ โอ้คนจองนี่ยังไงนี่
คราว ตัวนี้4,000
อันนี้ 4,000
เป็นจานบินนี่ครับจานบินฝั่งละ4ตัว
นี่ครับผม
ครับตัวนี้ 4,900ครับ
อันนี้ 4,900 402
ครับ เพราะ 4,900มันจะมีอะไรคล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้จะเยอะกว่า
จะเยอะกว่าจานบิน
จะเยอะกว่าฝั่งละคู่ครับ
โอ้นี่อันนี้ได้ 4,900 อันนี้ได้ 4,000 อ๋อ
ครับ 4,000อันนี้จะเยอะกว่า เสียงดี
PA เนี่ย PA ยังอยู่ด้วยพี่น้องนี่มิก
PA 3,000ครับ
3,000 ถ้วน
ครับผม
ครับผม นี
เอฟเฟกต์อ่อกปกติครับ
อ๋อใครชอบแนวเสียงของ P Audio ผลิตมิกด้วย
สวยก็ไม่ขี้เหร่นะผมไม่อายเป่าฝุ่น
นะอ๋อโดกไหม
อันนี้
มีอะไรอ๋อนี่อยู่ตรงนี้อีกอ๋อ
อันนี้ตามสภาพแบบมีข้อแก๊กบ้างใช้ได้
โรเยนนะนี่
500ครับ
อันนี้500
ครับโรเยนสเตอร์นะครับนี่ โรเยน
นะฮะอย่าว่าเด้อนี่วงจรเก่านี่สุดยอดแล้ว
500มีข้อแก๊กสายช่างครับ
ครับแล้วตัวนี้ยี่ห้ออะไรนี่
อันนี้คือเรียกอะไรนะไปเสียบไม้นะ
NPE
NP
ครับผม
500เหมือนกัน
อันนี้เอา500 บาท
เอ็กโค
ครับผม
มีข้อแคกอยู่เหมือนกันสายช่าง
อ๋อมาดอกดีกว่านี่อ๋อของใหญ่แล้วไปหรือยังนี่
อันนี้ดอกละ6,000ครับ
6,000 บาท
ครับ
ยังไม่มีเจ้าของบ่
ครับไม่ดังหนึ่งครับตีเป็นสี่ดอกอันนี้24 นิ้วนะ
เฮ้ย
24 นิ้ว
24 นิ้ว
วอย6
วอย6
แม่เหล็ก300
โอ้โหนี่ดูแม่เหล็กพี่น้อง
เนี่ยดูวอย แม่เหล็กใหญ่2ก้อนด้วยนะ
ครับอันนี้คือขายยังไงนะ
ใช่ไหม ดอกละ6,000แต่ไม่ดังหนึ่งผมแต่ถ้าเมาคิดผมคิด20,000บอง
ถ้าเหมาคิด 20,000
ครับเพราะถ้าให้ผมซ่อมให้ก็ได้ครับเดี๋ยวส่งบริษัทซ่อม
ถ้าเหมา 20,000 แต่ถ้าว่าแยกก็ดอกละ
ครับ
6,000
ครับอันนี้ตีเป็น2,000ครับถ้าเมานะเพราะว่าไม่ดังแต่ส่งบริษัทได้ครับ
อันนี้เอา 2,000 แล้วถ้าเขาแยกเอาไอ ถ้าแยกขายแยกยังไงนี่
แยกดอกละ6,000ครับอันนี้ถ้าเสียอันนี้ก็คิด3,000ก็ได้ครับ
ก็คือถ้าใครแยก2ดอกก็คือ1ดอก
ไอ้ตัว
6,000 1ดอก
ครับ
3,000 ก็เป็น 9,000ถูกต้องไหมแต่ถ้า
โอ้ยยกไม่ไหวครับดอกเดิม
6,000
ครับดอกเดิมหมดนะนี่ไม่เคยซ่อมมาก่อน
แต่ถ้าเอาหมดเนี้ยเฉลี่ยให้เลย 20,000
20,000 ครับตึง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 เลยไม่มีเบียดสภาพดี
พี่น้องไปคิดเอาเอง คุ้มกว่านะ
คุ้มครับดอกเดิมๆทั้งหมดเลย ให้ผมส่งซ่อมให้ก็ได้ครับแต่ผมก็จะคิดอีกคิดเพิ่ม
ครับผมไป ตัวนี้ หลุดจองใช่ไหมนี่
อันนี้ ใช่ครับหลุดจองตั้งแต่
คลิปที่แล้วอ่ะ
คลิปที่แล้วยังอยู่จองอันตัวสวยไว้
โอ้โหและไอคนที่เขาอยากได้ก็ดันไปได้ไอตัวขอบแตก
ครับ คือไม่คือ คนที่มาซื้อทีหลังเขาก็ซื้อตัวตำหนิไปหลายกว่า
เพราะว่าเราบอกว่าตัวนี้เราปิดไปแล้วเนาะ
ผมไปปิดตัวนี้ไปเชื่อเขา หายเลยทีนี้
<laughs> เอาแม่เหล็ก 2ก้อนตูมตาม21นิ้วตัวท็อปเลยตัวนี้
เสียโอกาสเลย ครับมีตำหนิบางทีเป็นตามดนะผมหยอดกาวบางทีโดนคอยไข้คุยอย่างนี้นะ
ครับนิดเดียวไม่มีหรอกเอาดอกละ
นิดๆหน่อยๆครับดอกเดิม
ขายใหม่
ๆดอกละ 4,800 ครับ
4,800 บาท
ครับ
ลดให้เลยคราวนี้เอา
บางตัวก็จะเป็นสนิมอย่างนี้นะนิดหนึ่งยังไม่เช็ดครับ
นี่ ครับผม 4,800 บาท
บางตัวก็เลนสวยๆเลย
เลทสวยเลย
ครับผม
โอ้ใครโจงนี่ทำบาปแท้ นี่เอานี่อะไรนี่ MS 200 18 นิ้วป่ะ
อันนี้มีเบียดครับ ครับไว้เฉยๆเบียด หนักนะครับนี่ MS 2000 นะครับตี
โอ้
รุ่นตำนานเลย
อันนี้กี่บาทดี
ดอกละ1,000ครับมีดอกหนึ่ง
อันนี้เอา1,000ก็พอ
ดังแต่มีเบียดครับเบียดนิดๆ
นี่อ๋อนี่ WR ไหม
WR 24 นิ้วครับนี่
WR 24 นิ้ว
ครับ
โอ้โห
ใบ ละ 1,700
ไม่ใช่21นะ
24 ครับ
24เลย
ตู้สวยนะนี่ฝุ่นจับนี่ครับเห็นไหมผมเช็ดให้ดูนี่เห็นไหม
นี่ครับผม WR 24 นิ้วดอกละตู้ละเท่าไหร่
ตู้อยู่แต่ในร่ม ตู้ละ 1,700 ครับ
ตู้ละ 1,700 โอ้โห
เอาไปใส่บล็อกใส่21ใส่18
ถ้า
ก็คุ้มอยู่ครับ
เอาแค่2 คูณ 2ก็ดอกนู้นเลย
ครับ
จวดอย่างเดียวอ้าวปากอะไรนี่
อันนี้ปาก8 คูณ 8 750ครับ ปากสมัยก่อนน่าจะเป็นจะหนาตึบเลยมีเนียมอ่ะนี่
โอ้มีเนียมนะนี่ไม่ใช่พลาสติกนะเอ้ยอย่าเอา
ครับ ดอกปากละ500ครับ
500 บาท
ครับ
เอาขยับไปทางนี้หน่อยครับเครื่องมือช่างมีไหมวันนี้
เครื่องมือช่างไม่มีแล้วนี่ไปใช้เอง
มีไหม อ๋อนี่อะไรนี่คิวซาวป่ะ
ไม่ใช่คิว
ใช่ไหม อะไร
OJ
OJ
ครับ
ครับผม
อันนี้หนักมากครับ
อันนี้ รุ่น D 9500
ที่ของขับ21ข้างละ 3
ใช่ไหม โอ้โหดูครับผมนี่ครับ ทรานซิสเตอร์นับเอาเองด้วยพี่น้องหม้อแปลง2ลูกด้วย
11,000น่าจะ 35,000ตัวนี้
น่าจะโคตร
เดิมๆแนวหน่อย
<laughs> โอ้21 ข้างละ
มี
3-4 ไหวอยู่มั้งนี่
ครับ
เอาตัวนี้ได้กี่บาทดี
ได้ 15,000 ครับ
อันนี้เอา 15,000โอ้มาจากทางไหนเนาะ
ครับผม
<laughs> รอแป๊บหนึ่งเด้อครับผม ท่านลูกค้าครับผมเอาจานมาตัวนี้ก่อนตู้ลำโพงกี่นิ้ว
อันนี้แค่ข้าง21ครับ
21 นิ้วเป็นกระแทกข้าง
ครับ ใบละ1,000ครับนี่
อันนี้เอาใบละ 1,000 ไม่ใช่โฟเมก้านะ
ใบละ1,000 ภาพดีอยู่ ครับ
ทาสีบ่ สีเนาะ
สีน้ำเงิน
ทาสีน้ำเงินเอานะนี่อันนี้สวยนะ
ดูก็โอเค
ครับผม แล้วก
อันนี้แค่ดินจับมันผมนะ
็ อันนี้สวยเลยเนาะอาจารย์เนาะโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับลูกค้าเดินมาทางมาจากไหนครับผม อ๋อรอสักครู่ครับอาจารย์ดูก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปก่อนอ๋อของดีวะนี่แท้ไหมนี่
อินโดนีเซียเลยครับแท้เลยครับ
นี่ ดิ่งได้อ่ะอ๋อ MG 42414 FX
ตอนซื้อก็เจ้าของว่าคอกแคกครับผมลองไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลย
ครับมันน่าอาจจะเป็นบางจังหวะ ไม่เป็นไรลองหมดแล้ว
รุ่นนี้มีเอฟเฟกต์ไหมมีเดี๋ยวเนาะ
มีครับเอฟเฟก
นี่โอ้เอฟเฟกต์2ชั้นด้วย
แท้ด้วยเอฟเฟกต์เพราะด้วย
นี่อ๋อใครชอบตัวนี้พร้อมเหล็กเลยเอ้า
เจ้าของ 10,000ครับ
เอาหมื่นเดียวเลขกลมๆเลย
ครับเจ้าของว่าซื้อมาหลายหมื่นนะตัวนี้
ว้าย
ของ Yamaha MG 24ครับ
14 FX ก็คือ
ครับ
14ไอตัวเอฟเฟกต์นะครับผม
24ช่อง
อันนี้เอาหมื่นเดียวนะ
10,000
เอาตัวไหนอีกนี่
อันนี้
ดอกอะไร ทำไมสวยจัง
ไม่ใช่อันนี้ดอกถอดจาก W ครับนี่มาดู
โอ้ เอาขายดอกก่อนหรือขาย W ก่อน
ถ้าขายดอกละ 2,600 ครับ
เป็นดอกอะไร
ดอกเหมือนกันทั้งสี่เลยนะนี่
โอ้ JBL
JBL
2441เอ้ย 2241G
2241G แม่เหล็ก 2ก้อนครับนี่
โอ้โห นี่นะครับผมดูอะดอกตัวนี้ลูกค้าผมว่าน่าจะซื้อมือหนึ่งใช้งานเลยอะ
หนักเลย เดิม ไม่แน่ใจครับ
เนี่ยดูขอบยางตรงเนี้ย
เดิมหมดเลยสวยๆเลย
โอ้โห
ไม่ใช่
มีสี่ดอกใช่ไหม
ครับไม่ใช่เก่านะสีอย่างนี้เลยพี่
เนี่ยสีเขาเลยอ่ะดอกยังใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ
สีหน้าหลังก็สีเดียวกันเลยครับไม่ใช่ดอกเก่า
มีสี่ดอกนะอาจารย์แต่อยู่ในตู้ใช่ไหม
อยู่ในตู้ไม่มีเวลาแกะมัวแต่ยุ่ง
ถ้าแยกก็คือ 2,000 2,600 ตู้เปล่า18 นิ้ว
2,600 ครับผม ตู้ ละ 1,500 ครับ
ตู้ละ 1,500
ครับนี่ดูข้างในครับสภาพดีเลย ตู้ W เม็ดยี่
โอ้มีตัวรีดห้องให้ด้วย
เม็ดยี่
นี่
เรียกอะไรนะเม็ดยี่ป่ะเม็ดยี่ข้างหมู
เม็ดยี่คางหมูของเทเลย
นี่ฝาครับฝาก็ประมาณนี้สวยๆ
เอาทำไมมันเปื้อนจังถ้าเช็ดไปสภาพเป็นยังไง
เพิ่งเอาลงนี่สภาพเช็ด
โอ้นี่ถ้าเช็ดนะ
นี่สภาพเช็ดนี
อ๋อ่
ผม
นี่ตู้ใหม่ๆเลยพี่น้อง
กับดูบน
นี่ครับไม่มีผุนะ
อยู่ในร่มครับตู้นี้
อ๋อตู้ตัวนี้อยู่ในร่มใบละ 1,500
ถ้าลอกอาจจะลอกนิดๆหน่อยๆเหมือนแบบว่าลอกไอ้มันถูกันเอง
นี่มาเดี๋ยวผมดูให้นี่โอ้ด้านหลังอย่างนี้อีก โอ้ตัด45ด้านในเดี๋ยวอาจารย์
45แล้วมีช่องจับอันนี้ไข่ตุ๊กแกเพราะว่าอยู่ในร่มแล้วก็
โอ้สวยครับผม ใบละ 1,500 นะ
ลองสองใบลั่นเลยเมื่อกี้
มี4ใบ18 นิ้วเนาะ
มีสี่ใบครับ
เอาใครสนใจถ้าพร้อมตู้มีราคาลดไหม พร้อมดอก
ใบละ 4,000 ครับ
เอา 4,000 พอ
ครับผม
เอา ถ้าพร้อมก็ 4,000 บาท หมดยัง
สภาพดีมากตั้งแต่ขาย W วันนี้สภาพดี
โอ้นี่เหลือมอนิเตอร์ อ่ะลุยกันต่อครับผมเหลือมอนิเตอร์นี่15 นิ้วบ่
ครับอันนี้ไว้ลองขยายตัวนี้ตัวบนจะได้ก่อน
อ๋อ เอาตัวล่างดีกว่า
ตัวล่างจะเป็นไม้ปลากับตู้เหมือนตู้บริษัทเลยครับ
particle
ยี่ห้ออะไรไม่รู้โปรดัก
อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกหรอก
ครับแหลมก็จะเป็นปากมีเนียมนะผมเคาะดู ปากมีเนียมแต่ว่าของ NPE อ่ะ ตัวเล็กๆ
ส่วนดอกนี่ก็จะเป็นรุ่นแบบหมวกสีทองเลยอ่ะ
ครับมันเขียนว่าเยอรมนีนะข้างหลัง
ครับเอา
คู่ละ 3,000 ครับ
อันนี้ใบละ 3,000 พร้อมดัง
พร้อมใช้ พร้อมดังเลยครับ
เอ้ยยา ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง
ก็ ไม่ถูกนะครับนี่ ไม้ปลาแต่ว่าเหมือนอยู่แต่ในร่ม
ครับผม ช่วยกันคิดหมดยัง
หมดแล้วไหม คิดไม่ออกครับ
เหลือ โต๊ะเหลือไหม
ไอ้แบบนี้โต๊ะละ1,000ครับ
โต๊ะละ 1,000 บาท
เหลือสาม
นู่น อ๋อโต๊ะเป็น4ช่องนะ
ครับเหลือสามครับ
ไม้อัด20 มิล
ใช่ใช่
ก็เท่ากับไม้ครึ่งหนึ่งไหม
เมตร 50 คูณเมตร 50ครับ
อ๋อนี่เอา
ใหญ่ใหญ่กว่า
ชุดละ1,000
ชุดละ1,000ครับ
นะครับผมเหลือเยอะนะ หมดไหมดูดีๆหมดหรือยัง
คิดดูก่อนน่าจะหมดแล้วครับ เหลือรอบหน้าครับถ้าลืมทุกรอบเลยครับ
<laughs> <laughs> อ่ะโอเคเบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิม
ครับเบอร์เหมือนเดิมไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับ
เนาะ แอดมาโลดเนาะเดี๋ยวผมขึ้น
ครับหรือจะใจร้อนก็โทร
เฟซบุ๊กให้
ครับ
ไปจ้ะเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วขอบคุณมากเลยครับผม